เคสนี้มาไกลเหมือนกันนะครับ มาจากภูเก็ต Coleman ห้าศูนย์แปด เอ สภาพตอนรับเข้าครับ มา test ระบบกันครับ เอา อ๋อ ลืมไปเคสนี้มาด้วยอาการสูบวืดด้วยครับ ใช้สูบสำรองในการ test ครับ โอเค ปั๊มลมได้แล้วครับ เช็คเช็ควาล์วดูครับ อ่า ไม่ดันแสดงว่าไม่รั่ว โอเคครับ ตั้งแรงดันไว้ประมาณสองบาร์ พร้อมแล้วจุด test ครับ ลักษณะการอุ่นเจนนานผิดปกติ ทางเดินระบบตันแน่นอนครับ เนี่ยอาการแบบเนี้ย เขาเรียกว่าอาการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ก็คือใช้ได้ไหมมันใช้ได้ แต่ว่ามันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ พอเวลาเราตั้งอะไรไปมันก็จะไหม้ ก้นหม้อมันก็จะดำ ดูดิมีควันแบบ ดูควันขโมงโขงเฉงเลย กลิ่นเหมือนยางไหม้ด้วยข้างในเนี่ย ยังไม่ดับด้วยครับ ไม่รอละ รื้อเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตรื้อด้วยความเร็วแสงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนควันที่มีกลิ่นเหม็นไม่ไหม้ ไม่มีอะไรครับ สงสัยผู้ใช้ก็คงทาน้ำยาอเนกประสงค์มานะครับ พอโดนไฟมันก็เลยมีควันแล้วก็มีกลิ่นเหม็นไหม้เท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง หรือเสร็จก็ล้างเลยครับ เคสนี้ผมสรุปให้เลยแล้วกัน นมหนูตัน ภายในท่อเจนมีคราบสกปรก ทำให้ระบบอุ่นเจนมันทำงานไม่สมบูรณ์ ความร้อนไม่พอ มันก็เลยแสดงผลออกมาครึ่งๆกลางๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เคสนี้เปลี่ยนอะไหล่ basic มากๆเลยครับ มีพวกลูกยาง O-ring แล้วก็เปลี่ยนยางสูบครับ ยางสูบมันเสื่อมสภาพมันแตก มันก็เลยวืดครับผม ล้างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูการ test ระบบกันครับ เดี๋ยวมาดูว่า รอดเท่าไหร่ รอดไหม อืม ขนาดลมแรงแล้วเนี่ย ขนาดลมแรงแล้วเนี่ย เฮ้ย แบบนี้มีสิทธิ์รอดครับ ลมแรงยังสู้ลมได้อ่ะ อ่า โอเค อย่างเงี้ยรอดครับ รอด มา ได้เลย สวยงามมาก นะครับ ท่อเจนตัวนี้ตันหนักมากนะครับ แต่ว่า อ่า ล้าง สามสี่ รอบ ผ่านครับ แบบนี้ถือว่าผ่านนะ นะครับ เดี๋ยวดูหรี่ดูดิ หรี่ได้ประมาณไหน อ่า ผมให้ดูหรี่ หรี่ หรี่ระยะต่ำสุด ก็ผ่านครับ นะ หรี่ได้เนียนดี นะครับเร่งดีหรี่ได้อยู่ นะครับถือว่าไม่น่าเกลียดเลยตัวนี้ เร่งดีหรี่ได้ระบบลมหายใจสะอาดโล่งกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ส่งงานครับ ระบบสมบูรณ์ครับ ใช้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ